โอ้ คา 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 โอ้ย ไปเสย โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย โอ้ สายจวดเด้ สายจวด สายจวด มา โอ้ แล่นบ่ทันเลยเดี๋ยวนี้ คา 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 คาแล้ว คาแล้ว โอ้ คาแล้ว คาแล้ว ถอย ถอย โอ้ บ่ถอยเว้ย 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 โอ้ คาแล้ว คาแล้ว เอา จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วง เออ เบิด คาวะ มาครับผม เดี๋ยวพามาชม 7840 นะครับ ไถหางพรวนนะครับ หาง 6 โครงหาง 8 ค่ายไคเฮงหลีนะครับผม ไถโละต่ออ้อยครับ อุ้ย ไปแล้ว ปาดติโช เอา เด็ก เสียเด็ก เออ เข้าบ่เข้าก็ซ่างมัน มาแต่แล่นเร็ว <laughs> อุ้ย เข้าดีคัก ไคเฮงหลี หาง 6 โครงหาง 8 กับรถไถ Ford 7840 เทอร์โบ ออปติมัสไพรม์ ตัวแรง ตัวแรง ทีมงานใบบุญนะครับ อุ้ย โอ้ ฮ่า ฮ่า คา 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 คาแล้ว คาแล้ว โอ้ คาแล้ว คาแล้ว ถอย ถอย โอ้ บ่ถอยเว้ย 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 ไปเสย โอ้ แน่นอนแท้วะ ไป เข้าไปทางพุ่นบาด โอ้ สับเกียร์ไปแล้วพุ่น โอ้ แล่นว่ามันจรวด เอา ไปแล่นนำฝั่งพี้เฮา แล่นฝั่งพี้ แล่นฝั่งพี้ โอ้ เสียงหยังระบาด โอ้ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว จวด จวด โอ้ สายจวดเด้ สายจวด สายจวด มาด โอ้ แล่นบ่ทันเลยเดี๋ยวนี้ ว่าล่ะ เป็นได้ ของแท้ โอ้ จะเร็วแท้วะ นี่ละ หน้าที่ผมคือแล่นนำรถไถ เวียกบ่งานการบ่สร้าง มาแล่นแต่นำรถไถไง ก็จะเป็นลมล่ะ มา อยู่กับเถ้าแก่น้อยนะครับผม เสี่ยออด เสี่ยออด เออ ไป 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 อุ้ย อย่าว่าแล่นช้าเด้อครับนี่ นี่ครับ ขนาดไถขาดต่อเด้อนี่ โอ้ย ขี้ไถไป โอ้ จวดไปจวด โอ้ คา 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 โอ้ย ไปเสย โอ้ย โอ้ย นั่น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ห่วย มันคาเป็นบ่กับรถอันนี้ โอ้ ไปได้เสย โอ้ รุ่นนี้ไม่มีจม ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ไปเสยว่ะ แน่นอนฮะ เฮาถ่าอยู่นี่ล่ะเฮา เนี่ย เมื่อยแล้ว ย่างแล่นนำสองรอบเมื่อยแล้ว ถ่าอยู่นี่ล่ะ ถ่าอยู่ฮ่มเฮา เดี๋ยวเราก็มานี่ดอก เอา มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เอา จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วง โอ้ เบิด มาวะ ว้าย มันคาเป็นบ่ก่อนรถอันนี้นะ โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะ สุดยอดเลย